ทุกคนจ้า มิสแกรนด์กาน่าเนาะ ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมว่า ฉันรักประเทศไทย แล้วซึ่งโพสต์ในชุดไทยสวยมากค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนได้รับชมหรือยัง โอ้ย ออนเห็นแล้วปลาบปลื้มใจแทนคนไทยมากๆ เลยค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ พบพ้อกันช่วงตอนเย็นนะคะทุกคนจ๋า ทุกคนจ๋า วันนี้ออนก็จะมานำเสนอเรื่องราวเนาะ มิสแกรนด์แต่ละคนรู้สึกยังไงกับประเทศไทย แล้วได้ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา ไปเที่ยววัดอรุณ ไปปาร์ตี้ ไปก็ที่ได้เนาะ ได้ไหว้สักการะ ได้ชมเนาะทุกคน ได้ชมความสวยงามของเมืองไทย แล้วได้ล่องเรือสุดหรู แล้วได้รับประทานอาหารที่นานาชาติสามารถทานได้ มีทั้งแบบอาหารแคลอรี่ต่ำ แล้วก็มีอาหารมากมายหลากหลายชนิดค่ะ ที่สำคัญอาหารทะเลก็สดๆ ด้วยจ้า ทุกคนจ๋า วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเนาะ ความรู้สึกของมิสแกรนด์แต่ละคนเนาะ มีความรู้สึกยังไงหลังได้มาเที่ยว หลังได้มาเก็บตัวที่ประเทศไทยแล้วได้ล่องเรือสุดหรูแม่น้ำเจ้าพระยา คือบอกเลยว่าถ้าใครมาเที่ยวเมืองไทยต้องได้ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ดินเนอร์ รับประทานอาหาร ชมวิวทิวทัศน์สองฟากฝั่งเนาะ คือบอกเลยว่าใครมาเที่ยวอ่ะ ก็ต้องได้มาที่นี่แน่นอนเนาะ เรื่องราวนี้เนาะ ก็จะมีอยู่ว่า การล่องเรือแมริเดียนครูซในยามค่ำคืนกลายเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่สาวงามมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลต่างยอมรับว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำและยากจะลืมเลือน หลายคนแสดงความซาบซึ้งกับสิ่งที่ได้พบเจอ หนึ่งในสาวงามกล่าวว่า นี่เป็นประสบการณ์ที่ฉันจะจดจำไปตลอดชีวิต ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่งดงามเช่นนี้จากแม่น้ำเจ้าพระยา นี่แล้วค่ะทุกคน สำหรับบางคนเป็นครั้งแรกพวกเราได้สัมผัสประเทศไทย บอกแล้วไงว่าใครสัมผัสประเทศไทยต้องได้หลง ต้องได้หลง เมืองยิ้ม ก็คือคนที่เขาตั้งฉายานี้ให้ก็คือคนต่างประเทศเนาะ สยามเมืองยิ้มนั่นเอง เพราะว่าเจอใครก็มีแต่ยิ้มต้อนรับอย่างดีเนาะ หนึ่งในนั้นกล่าวว่า เป็นครั้งแรกที่ได้มาประเทศไทย และฉันรู้สึกโชคดีมากที่ได้สัมผัสทั้งความงดงามของเมืองและต้อนรับที่อบอุ่นของผู้คน บอกแล้วไง มาเมืองไทยต้องไม่อยากกลับบ้าน <laughs> ความรู้สึกสะท้อนให้เห็นว่าประสบการณ์ล่องเรือไม่เพียงแต่เป็นการเดินทางผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาเท่านั้น แต่ยังเป็นการเชื่อมต่อกับวัฒนธรรมและจิตใจ จิตวิญญาณของประเทศนี้ด้วย นอกจากความสวยงามของวิวริมน้ำแล้ว สาวงามยังพูดถึงความประทับใจ การได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆ สาวงามจากหลายประเทศ อันนี้ออนก็เห็นด้วยเนาะ ทำให้ฉันรู้สึกว่าได้สร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน หนึ่งในนั้นกล่าว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าค่ำคืนนี้ไม่เพียงแต่เป็นการชมความสวยงามของกรุงเทพ แต่ยังเป็นช่วงเวลาที่ได้สร้างมิตรภาพและความสัมพันธ์ใหม่ๆ ความสัมพันธ์ที่ดีเนาะ หลายๆ ประเทศ การล่องเรือในครั้งนี้ได้ทำให้สาวงามหลายคนเปิดรับประสบการณ์ใหม่ ซาบซึ้งและสวยงาม ซาบซึ้งในความสวยงามของประเทศไทย ขอโทษขออภัยที่อ่านเกอะๆ กะๆ แน่เด้อจ้าเนาะ ทั้งบรรยากาศ อาหาร และเพื่อนๆ มันเป็นค่ำคืนที่ฉันจะไม่มีวันลืม ค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความประทับใจ บนเรือเมริเดียนครูซ ไม่เพียงแต่เป็นการท่องเที่ยว แต่เป็นการสร้างความทรงจำงดงามและยั่งยืนให้กับผู้เข้าประกวดอีกด้วย การล่องเรือบนแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพนับเป็นหนึ่งในประสบการณ์สุดพิเศษที่เหล่าสาวงามมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ที่จะได้สัมผัสความงดงามของเมืองหลวงของไทยจากแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ โดยหนึ่งในสาวงามกล่าวว่า นี่เป็นครั้งแรกของฉันที่ได้ทำสิ่งนี้ในประเทศไทย และฉันแทบรอไม่ไหวที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นทุกอย่าง บรรยากาศบนเรือเต็มไปด้วยความหรูหราและความเป็นเอกลักษณ์ ทั้งการตกแต่งแบบไทยและบริการที่ใส่ใจทุกรายละเอียด นั่น ออนบอกแล้วว่า ทุกคนต้องชื่นชมในการบริการของคนไทย ทั้งการตกแต่งแบบไทยและบริการใส่ใจเนาะ เหล่าสาวงามจากหลายประเทศได้กล่าวว่า ฉันตื่นเต้นมาก นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของฉันในไทย และฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้ ด้วยการต้อนรับที่อบอุ่นและจัดเตรียมที่ดีจากทีมงาน สาวมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกคนต่างพร้อมที่จะสนุกสนานเพลิดเพลินกับค่ำคืนที่ไม่ธรรมดาบนเรือสุดหรู ที่นำพวกเราสู่ประสบการณ์อันน่าจดจำในประเทศไทย ความตื่นเต้นที่พวกเรารู้สึกสามารถสัมผัสได้ในทันที หนึ่งในสาวงามได้กล่าวว่า มันสวยงามมาก ฉันรู้สึกเหมือนได้สัมผัสกับสิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และความอลังการของบรรยากาศบนเรือ นอกจากเรือที่สวยงามแล้ว วิวของกรุงเทพริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดึงดูดสายตาสาวงาม แต่ฉันเชื่อว่าทุกอย่างต้องดีแน่นอน อีกคนเสริมว่า ฉันรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในที่ที่พิเศษมากๆ เลย บรรยากาศทั้งหมดนี้ทำให้ฉันรู้สึกประทับใจอย่างมาก ในระหว่างการล่องเรือ สาวงามมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลต่างแสดงความรู้สึกประทับใจกับสิ่งที่พวกเขาได้สัมผัสในประเทศไทยในค่ำคืนที่พวกเขาอยู่ด้วยกันบนเรือ โดยเฉพาะความอบอุ่นของผู้คน หนึ่งในสาวงามกล่าวอีกว่า คนไทยมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่และรู้สึกซาบซึ้งกับการที่พวกเขาทำให้รู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวในช่วงเวลาอันสั้นๆ นี้ สาวงามยังได้สะท้อนถึงความหลากหลายของประเทศไทยที่ทำให้พวกเขาทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร วัฒนธรรม หรือวิถีชีวิต หนึ่งในนั้นกล่าวอีกว่า ประเทศไทยมีความหลากหลายมากทั้งในเรื่องของที่ถูกจัดเตรียมมาอย่างหรูหรา หลายคนต่างพูดถึงความประทับใจในรสชาติและการจัดอาหารที่สวยงาม หนึ่งในสาวงามอีกคนกล่าวว่า ฉันตื่นเต้นมากที่จะได้ลองชิมอาหารไทย ทุกอย่างดูน่าอร่อยและจัดจานก็สวยงามมาก อาหารไทยเป็นที่นิยมของหลายๆ คนในกลุ่มสาวงาม บางคนได้กล่าวถึงอาหารจานโปรดอย่างอาหารทะเล หนึ่งในนั้นบอกว่า ฉันรักอาหารทะเลมาก และอาหารไทยที่นี่ทำออกได้มายอดเยี่ยมจริงๆ สาวงามจากฟิลิปปินส์ยังได้พูดถึงการลองชิมอาหารไทยพร้อมกับเสริมว่า ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์และฉันชอบข้าวมาก ซึ่งเป็นเรื่องดีที่ทั้งอาหารไทยและอาหารนานาชาติที่หลากหลายให้เราได้เลือกชิม หนึ่งในนั้นกล่าวว่า ฉันค่อนข้างเป็นคนเลือกทาน แต่ฉันประหลาดใจมากที่ฉันชอบทานอาหารไทยขนาดนี้ นี่เนาะทุกคน ที่จริงก็มีหลายๆ คนนี่แหละเนาะ แล้วก็มีมิสแกรนด์เนาะทุกคน มิสแกรนด์กานา บัญชีอินสตาแกรมของมิสแกรนด์กานาได้เผยแพร่ข้อความของมิสแกรนด์กานา 2024 ภายในหลังจากที่ภาพเธอสวมชุดไทยขณะเยี่ยมชมวัดอรุณ กลายเป็นไวรัล เนื่องจากหลายคนเห็นพ้องต้องกันว่าเธอดูละม้ายคล้ายคลึงกับท้าวสุรนารีหรือย่าโม โดยเธอได้เขียนข้อความภาษาไทยว่า สวัสดีค่ะ ประเทศไทย ขอบคุณที่ให้การต้อนรับและมอบความรักให้กับพวกเรา ฉันดีใจเหลือเกินที่ได้สวมใส่ชุดไทยและได้รับรู้ถึงบุคคลสำคัญในประเทศไทย ท้าวสุรนารี คือต้นแบบของความกล้าหาญ สง่างาม เสียสละ ฉันในฐานะมิสแกรนด์กานาขอยกท้าวสุรนารีเป็นบุคคลที่น่าเคารพอย่างยิ่ง ฉันรักคุณประเทศไทย ทุกคนเป็นจั่งใดกันแน่เนาะ ก็จบกันไปแล้วเนาะจ้า พี่ๆ FC เนาะ แต่ละสาวงาม ที่จริงสาวงามหลายๆ ท่านหลายๆ คนกะได้เว้าหลายแหละเนาะ แต่ว่าออนแปลมาแล้ว โอ้ เต็มเลยอะ คือเต็มมากๆ หลายมากๆ เลยเนาะ เพราะว่าฟังภาษาอังกฤษบ่ฮู้เรื่องนะทุกคน ก็เลยได้ใส่คำแปลมา ก็เลยได้แปลเท่านี้นั่นเองเนาะ ถ้าแบบผิดพลาดประการใด หรือมีข้อติชมอิหยังเนาะ ออนก็ต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้เด้อจ้า ถ้าบางครั้งอาจจะแปลบ่ถูก บางครั้งอันนี้เนาะ เพราะว่าออนก็ใช้ในอันนั้น ใช้โทรศัพท์แปลคือกันนะทุกคนเนาะ โอเคเนาะจ้า พี่ๆ FC มีความคิดเห็นจั่งใดกันแน่จากคลิปนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปของออนได้เด้อจ้า ออนก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้จ้า พ้อกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย